สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาสังคมศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เศรษฐศาสตร์ใกล้ตัว เรายังอยู่ในบทที่สอง วางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ แต่วันนี้เรามาเรียนเรื่องที่สอง ภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ภาษีคือเงินที่รัฐบาลจัดเก็บจากประชาชน ผู้ที่มีรายได้ตามกฎหมายกำหนด ซึ่งการเสียภาษีถือเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยอย่างหนึ่ง หากผู้ใดหลีกเลี่ยงการเสียภาษี ย่อมมีโทษตามกฎหมาย หนึ่ง ความสำคัญของการจัดเก็บภาษี รัฐบาลมีความจำเป็นต้องจัดเก็บภาษีจากประชาชน เพื่อนำเงินที่ได้มาใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาประเทศ รวมถึงการจัดสวัสดิการ การบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เงินภาษีที่จัดเก็บได้ รัฐนำมาใช้พัฒนาจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ เช่น บริการที่ภาครัฐจัดหาและให้บริการแก่ประชาชน ด้านการศึกษา รัฐให้บริการโดยการจัดตั้งสถาบันการศึกษาของรัฐทุกระดับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับอุดมศึกษา รัฐสนับสนุนด้านงบประมาณเรียนฟรี ด้านสาธารณสุข รัฐให้บริการผ่านทางโรงพยาบาลของรัฐประจำจังหวัด อำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ด้านสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนชรา คนพิการ เด็กกำพร้า จัดให้มีการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆในชุมชน เช่น จัดตั้งสถานีดับเพลิง ศูนย์บรรเทาผู้ประสบภัย ด้านสาธารณูปโภคอื่นๆ จัดให้มีสาธารณูปโภค เช่น ถนน สะพาน ไฟฟ้า โทรทัศน์ น้ำประปา รถไฟ รถโดยสารประจำทาง นักเรียนควรรู้ ภาษี การจัดการภาษี ซึ่งเป็นรายได้ของรัฐบาลนั้น มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแล โดยมอบหมายงานให้แก่หน่วยงานต่างๆ เป็นผู้ควบคุมดูแลในการจัดเก็บภาษี เช่น กรมสรรพากร ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีจากผู้ที่มีรายได้ กรมศุลกากร ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีจากการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และกรมสรรพสามิต ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีจากสินค้าและบริการที่มีลักษณะฟุ่มเฟือย หรือสินค้าที่ได้รับประโยชน์นะคะ เป็นพิเศษจากรัฐ เช่น บุหรี่ สุรา นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานอื่นทำหน้าที่เก็บภาษีและค่าธรรมเนียมเป็นรายได้เข้ารัฐด้วย เช่น กรมการขนส่งทางบก กรมตำรวจค่ะ มาทำข้อสอบเน้นการคิดกันนะคะ เพราะเหตุใดประชาชนทุกคนจึงควรเสียภาษีคะนักเรียน หนึ่ง เป็นสิ่งที่รัฐบาลกำหนด สอง ช่วยลดปัญหาเศรษฐเศรษฐกิจ สาม ทำให้เมืองหลวงเจริญก้าวหน้า สี่ ทำให้มีรายได้ไปพัฒนาประเทศ อ่า ถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ภาษีเป็นเงินที่รัฐจัดเก็บจากประชาชน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ และสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ทำให้ประชาชนมีความปลอดภัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สะดวกสบาย ดังนั้นข้อสี่จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ประเภทของภาษี ภาษีแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆได้แก่ ภาษีทางตรง คือภาษีที่รัฐบาลเก็บจากรายได้ของผู้เสียภาษี มีผลทำให้รายได้หลังการหักภาษีหรือรายได้สุทธิของผู้เสียภาษีลดลง ผู้เสียภาษีจึงเป็นผู้รับภาระภาษีโดยตรงมีสองประเภทได้แก่ ภาษีที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีรายได้เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีที่เรียกเก็บจากธุรกิจที่ประกอบการและมีกำไรเช่น บริษัท ห้าง ร้านค้าต่างๆ เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคล ต่อมาภาษีทางอ้อม คือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ผลิตหรือผู้ขายจากกิจกรรมการใช้จ่าย หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยน ผู้ผลิตหรือผู้ขาย หากมีกำไรต้องเสียภาษีให้รัฐบาล แต่ผู้ผลิตหรือผู้ขายสามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้ซื้อ โดยการบวกภาษีทั้งหมด หรือบางส่วนเข้าไปในราคาสินค้า ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ผู้ซื้อจึงเป็นผู้รับภาษีภาระภาษีดังกล่าว ภาษีทางอ้อม เช่น ภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม นักเรียนคุ้นคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นคำนี้ที่ไหนเอ่ย อ่า ท้ายใบเสร็จใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างภาษีมูลค่าเพิ่มในชีวิตประจำวันกันนะคะ คุณพ่อของอาชิซื้อคอมพิวเตอร์และได้ใบเสร็จรับเงิน ซึ่งแสดงภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ดังนี้นะคะ อ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นชื่อหรือชื่อย่อ และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ออกใบกำกับภาษี หมายเลขสองนะคะ มีความ มีคำว่าใบกำกับภาษีแบบย่อ หมายเลขสาม หมายเลขลำดับของใบกำกับภาษี และหมายเลขลำดับของเล่ม สี่ วันเดือนปีที่ออกใบกำกับภาษี ห้า ชื่อชนิด ประเภท ปริมาณ และมูลค่าของสินค้าหรือบริการ หก ต้องมีข้อความระบุไว้ชัดเจนว่ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้ว ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีแบบย่อ เป็นเอกสารที่ผู้บริโภคได้รับเมื่อซื้อสินค้าโดยมีแวตหรือภาษีมูลค่าเพิ่มปรากฏอยู่ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่าภาษีทางอ้อมค่ะ สาม บทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี การเสียภาษีเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของประชาชน ซึ่งถ้าหากประชาชนทุกคนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย รัฐบาลก็จะสามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่ มีเงินนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ ซึ่งกฎหมายได้มีการกำหนดประเภทของภาษี ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี และอัตราภาษีที่เรียกเก็บแตกต่างกันไป ซึ่งในที่นี้นะคะ ขอยกตัวอย่างผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ตัวอย่าง นายมงคลมีอาชีพเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง นายมงคลมีรายได้ซึ่งมาจากเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท ดังนั้นนายมงคลมีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยปฏิบัติดังนี้ นำเงินเดือนในแต่ละเดือนและรายได้พิเศษถ้ามีนะคะ มาคำนวณเพื่อคิดเป็นรายได้ต่อปี นำจำนวนรายได้ต่อปีไปเปรียบเทียบกับอัตราจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ว่า รายได้ของตนอยู่ในอัตราที่ต้องเสียภาษีหรือไม่ หากต้องเสียจะเสียภาษีเท่าใด นำจำนวนรายได้ต่อปีไปแสดงรายการตนเองตามแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนด ยื่นแบบแสดงรายการภาษีภายในเดือนมกราถึงมีนาคมของปีถัดไป ดำเนินการชำระเงินภาษีตามอัตราที่กฎหมายกำหนด เกร็ดน่ารู้นะคะ ในปัจจุบันการยื่นแบบแสดงรายการและการชำระภาษีสามารถทำได้ผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ซึ่งจะช่วยให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางค่ะ มาทำข้อสอบเน้นการคิดกันนะคะ ใครต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หนึ่ง แก้วตาประกอบอาชีพแม่ค้า สอง บริษัทแสงอรุณขายอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ สาม ดารณีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่สาม สี่ วรนุชได้รับเงินค่าเรียนพิเศษจากพ่อเป็นเงินห้าร้อยบาท นักเรียนคิดว่าใครต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จะเรียกเก็บจากผู้ที่มีภา ผู้ที่มีรายได้ตามที่กฎหมายกำหนด โดยปกติแล้วนะคะ จัดเก็บเป็นรายปี ผู้ที่มีรายได้ทุกคนมีหน้าที่ต้องนำไปแสดงรายการด้วยตนเอง ตามแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนด ภายในเดือนมกราถึงมีนาคมของปีถัดไป แต่ถ้าคำนวณรายได้และหักค่าใช้จ่ายตามที่กำหนดแล้ว ต้องเสียภาษี บุคคลผู้นั้นต้องเสียภาษีตามเกณฑ์ที่กำหนด ดังนั้นข้อหนึ่งนะคะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อที่สองนะคะ เป็นบริษัท บริษัทก็ต้องเสียภาษีแบบอะไร นิติบุคคล ใช่ไหมคะ
ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านฝากให้นักเรียนทำสี่ข้อนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อน สวัสดีค่ะ